สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็เดือนมิถุนาครับ 2024 ครับเมื่อวานนี้พี่บีได้เอาเทปเก่าๆของ Motor Track เนาะสำหรับเป็นเรื่องของจิมคาน่าแบบนิดหน่อยแต่เหมือนก็ทุกคนก็ชื่นชอบครับแชร์กันสนุกสนานนะมันเป็นภาพอดีตเมื่อ 20 กว่าปีก่อนวันนี้ก็เลยเดี๋ยวชาว Drag ที่ติดตาม Motor Track จะน้อยใจพี่บีก็เลยไป รื้อค้นมาเอาแค่เป็นกลิ่นอายสนุกสนุกแล้วกันเป็น drag สนามบินที่จังหวัดลพบุรีครับ เมื่อ 21 ปีก่อนการแข่งขันเมื่อปี 2003 ในรายการ Red Bull Grand Quarter Mile นะครับก็เป็นรอบชิงแล้วล่ะวันนั้นเจอนักแข่งแต่ละคนพี่บีดูเรื่องแบบโอ้โหนึกถึงบรรยากาศเก่าๆเลยพี่ออสโรตารี่อย่างนี้โอซิกแนล ออฟฮาไทย
เหมือนเดิมครับนักแข่งมากันเพียบครับ
คุณเอ๋ชนสวัสดิ์คุณบอยสรวงศ์
เรียกว่าขาใหญ่ครบครันเลยทีเดียวครับลองไปฟังความรู้สึกของ
ตีดูบักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลายๆคันแต่มันเป็นแค่เอางี้ถือว่าเป็น
บรรดานักแข่งกันดู
ก็วันนี้สนามที่เข้าไปสู่สนามเอา
กลิ่นอายเริ่มต้นก่อนแล้วกันก่อนที่ไปดูการแข่งขันแบบเต็มๆนะครับแล้วก็เผื่อใครคิดถึงพิธีกร มันหยดติ๋งๆของเราก็ให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับชาว Drag นะครับพี่บีก็มีภาพในอดีตเพียบเหมือนกันก็รอชมกันต่อไป
สำหรับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบการแข่งขัน Quarter Mile นะครับ วันนี้ครับ
วันนี้แน่นอนครับ
ไม่ใช่วันไหน ผมมีภาพ การแข่งขัน Red Bull Grand Quarter Mile 2003 สนามสุดท้ายครับ รับรองครับงานนี้นะครับมันหยดติ๋ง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 แน่นอนครับ ในช่วง The Racing ครับ เราจะไป Spark กัน เถอะ
ช่วง The Racing สนับสนุนโดย Red Bull Extra คำตอบของคนไม่ธรรมดา
ช่วง The Racing ของ Motor Spa นะครับไปกันที่สนามบินกองบินที่ 2 จังหวัดลพบุรีครับแข่งขัน Red Bull Grand Quarter Mile มาถึงสนามสุดท้ายเลยครับและบรรยากาศก็คึกคักเหมือนเดิมครับนักแข่งมากันเพียบครับ เรียกว่าขาใหญ่ของวงการนั้นมากันครบครันเลยทีเดียวครับลองไปฟังความรู้สึกของบรรดานักแข่งกันดู
เหมือนเดิมฮะเต็มที่เหมือนเดิมแต่ลมแรงไปหน่อยมันต้านนะเหมือนเราเอารถ10 ล้อไปวิ่งต้านลมอย่างเงี้ย
การควบคุมนี้ยากขึ้นเยอะ
ยากขึ้นฮะลมมันไม่รู้ว่ามันจะมาทางไหนไงฮะ ไม่รู้ลมมันจะเปลี่ยนมาทางตรงหรือว่าจะมาทางข้าง ถ้ามาตรงอย่างเดียวมันก็วิ่งปะทะไว้ก็ไม่เท่าไหร่ถ้ามาทางข้างเนี่ยก็พอเปลี่ยนเกียร์อาจจะมีอาการวูบเวลาว่าจะดีที่สุดไม่มีนะวันนี้ ถ้าใครดีจริงๆแปลว่ามันแรงมากๆ
เรียกว่างานนี้อุปสรรคไม่ได้อยู่ที่เรื่องของเครื่องยนต์เลยครับแต่อยู่ที่เรื่องของธรรมชาติมากกว่าครับ
ก็วันนี้สนามดีนะฮะกว้างแต่ว่า เรื่องลมแรงไปนิดนึงแต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับรถวันนี้ก็สมบูรณ์นะครับสองสนามที่แล้วมีปัญหาในเรื่องของเพลากับเรื่องคลัตช์นะครับสนามนี้คิดว่าแก้น่าจะวิ่งได้ดีพอสมควรครับ
เตรียมตัวมาดีแล้วยังไงก็ต้องทดสอบกับของจริงก่อนครับไม่อย่างนั้นอาจจะยุ่งได้
สนามนี้จากที่เข้าไปดูในสนามยังไม่ได้ test run เลยนะฮะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมไป test run ด้านนอก track คงไม่ค่อยดีมันรถมาเลยร่อน แต่จากวันนี้ก็มีความหวังนะครับ พยายาม ถ้วยพระราชทานใครก็อยากได้ฮะ ผมก็อยากได้ ก็คงจะพยายามที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้ามันจะชนะหรือแพ้ก็สุดความสามารถครับ ขอบคุณครับ
ก็เตรียมตัวมาดีๆกันทุกคนครับแต่ว่าบางทีจังหวะแพ้ชนะเนี่ยมันก็อยู่ที่ความเร็วที่เฉือนกันเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ
ก็วันนี้ก็เอา Orange PNC Garage มาแข่งนะฮะ ก็อยู่ในรุ่นชิงถ้วยพระราชทานด้วยคือ Open 2 ล้อ ก็วันนี้อุปสรรคก็น่าจะมีว่าลมแรงนะฮะ แล้วก็ track ค่อนข้างลื่นนิดหน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวคงจะ เซตเรื่องลมยางนิดนึงนะครับ แล้วก็จะพยายาม ทำให้ดีที่สุดแล้วกันวันนี้นะฮะ ก็ทีมงานก็ไม่ค่อยได้นอนกันเลยเมื่อคืนนี้นะฮะ ก็ทำรถทั้งคืน
รถของสรวงเทียนทองนั้นความเร็วสูงนะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผู้ชนะครับ
ก็สำหรับสนามวันนี้ ก็น่าจะดีนะฮะ แต่ว่าลมแรงไปหน่อย แล้วลมมันมาทาง headwind ด้วยมาจากหัวของรถนะฮะ ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็น่าจะดีฮะ track กว้างทางเบรกดีครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามเชียร์กันแล้วกันนะครับ จะทำให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ
ดูแล้วหลายๆคนก็เป็นห่วงในเรื่องของลมเนี่ยครับที่เป็นอุปสรรคในการที่จะพารถไป
รถก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ทุกอย่างนะฮะเมื่อเช้ามีปัญหาหนึ่งคือตรงที่อากาศมาเย็นไปหนึ่งแล้วรถมีอาการสะดุดนิดหน่อย ส่วนเรื่องของลมที่วิ่งสวนทางกันเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นผลพอสมควรที่ทำให้เวลาเราช้าลง แต่ก็จะช้าลงทุกคันนะฮะอาจจะมีการปรับช่วงล่างให้เตี้ยลงหรือ ทำยังไงก็ได้ให้ มันปะทะลมน้อยๆหน่อยนะครับ ก็ส่วนวันนี้การขับเคี่ยวก็ ต้องเต็มที่นะฮะเพราะว่าเราก็แข่งมาหลายภาคแล้ว แล้วเราก็เป็นตัวแทนของภาคกลางอะไรนะฮะ เราต้องสู้ให้เต็มที่ครับ
ช้าลงสำหรับหทัยชัยวันนี่มาแต่ว่าสำหรับคนอื่นนี่ก็ยังถือว่าเร็วอยู่ครับซึ่งในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับปรากฏว่ามีรถมาทำการแข่งขันกันเยอะนะครับแล้วก็แต่ละคู่ที่ลงสนามทำการแข่งขันกันนี่ก็ขับเคี่ยวชิงไหวชิงพริบกันได้สนุกถูกใจกองเชียร์เลยทีเดียวครับ ซึ่งผลที่สุดแล้วปรากฏว่าคู่ชิงชนะเลิศนั้นก็เป็นการมาเจอกันระหว่างขจรศักดิ์ณสงขลาครับกับหทัยชัยวันครับที่ลงแข่งในทีมเดียวกันครับนั่นคือระยองเพียวเลนโซก็ใช้รถคันเดียวกันด้วยครับ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่จะต้องชิงชัยกันนี่ก็เลยต้องเรียกว่าขับกันคนละเที่ยวโชว์กันไปครับซึ่งปรากฏว่าหทัยชัยวันนั้น ในรอบชิงชนะเลิศก็ยอมแพ้กับขจรศักดิ์ณสงขลาครับ แต่ก็มีการขับโชว์ให้เห็นกันด้วยส่วนในรุ่นขับเคลื่อน200คันนี้ของสรวงเทียนทองครับซึ่งก็ปรากฏว่าไม่ได้ผ่านเข้ามาถึงรอบ4คนสุดท้ายครับ รุ่นขับเคลื่อน2ล้อนั้นก็มี นักแข่งเข้าร่วมทำการแข่งขันกันเยอะเช่นกันครับ4คนสุดท้ายก็มีมนตรีบุญยรัตนากรอัมพลพรหมช่วยอาภัสพงษ์เปรมานนท์และก็มานะพรสิริเชิดแต่ละคนนี้เรียกว่าสุดยอดทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งสรวงศ์เทียนทองนั้นก็หลุดจากวงโคจรไปก่อนนะครับแต่ว่าในรอบ4คนสุดท้ายรอบรองชนะเลิศนี่ก็ถือว่าขับเคี่ยวกันด้วยสูสีคู่ขี้โดยเฉพาะคู่ชิงชนะเลิศนะครับมนตรีบุญยรัตนากรครับหลุดเข้าไปเจอกับอัมพลพรหมช่วยนี่เรียกว่าลุ้นกันชนิดที่เรียกว่ากองเชียร์ใจระทึกเลยครับคู่นี้นะครับนี่ครับ อัมพลพรหมช่วยนั้นใช้รถโฟนะครับก็มีไฟด้านเดียวแล้วก็โอ้ดูนะครับเนี่ยครับเวลาเฉือนกันแค่ 0.01 วินาทีเท่านั้นครับ โดยที่มนตรีนั้นเป็นแชมป์ส่วนในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อขจรศักดิ์เป็นแชมป์หาไทยรองแชมป์และก็ชนสวัสดิ์นั้นได้อันดับที่3นะครับ บรรยากาศนั้นรุ้นระทึกกันทุกรุ่นครับที่มีการแข่งขันกันรุ่นนี้ครับ Street Pro ขับเคลื่อน2ล้อครับมนตรีบุญรัตนากรชนะไปเพียงแค่ 0.01 วินาทีครับฉิวเฉียดจริงๆครับคู่นี้ส่วนรายละเอียดของการแข่งขันบรรยากาศทั้งหมดนั้นติดตามกันได้ครับกับรายการ Motor Track ครับสำหรับการแข่งขัน Red Bull Grand Quarter Mile สนามสุดท้าย
ถ้วยใบนี้เป็นถ้วยแรกที่แบบผมมีความภูมิใจมากที่สุดในชีวิตนะครับ ตั้งใจมานานฮะทั้งปีพยายามทั้งปี ชนะวันนี้ดีใจมากครับดีใจที่สุดเลยในชีวิตนะครับตั้งแต่แข่งรถมาแล้วก็ภูมิใจมากสำหรับถ้วยใบนี้ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ก็หวังว่าจะสนุกสนานเหมือนเคย อ่ะโอเค ก็เป็นภาพย้อนอดีตกันนะ แล้วก็มีเยอะมากๆ แล้วเดี๋ยวพี่ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ ว่างๆจากงานยังไง ถ้ามี อารมณ์ดีๆ เดี๋ยวเราอาจจะได้ทำสกู๊ป ซึ่งตอนนี้ซูเปอร์บีก็กำลังบิวอยู่เหมือนกัน ยังไงก็ฝาก คลิก ทางช่อง YouTube ไว้ก่อนก็ได้ Subscribe ไว้ก่อนนะครับ กระดิ่งไว้ก็ได้นะ เผื่อมีอะไรโพสต์ก็จะได้เตือนกัน แล้วเจอกันอีกนะครับ น้องๆวัยรุ่นทั้งหลาย ที่แก่แล้ว